ขอพูดเรื่องข้าวต่ออีกนิดหนึ่งน้องเอนะ
ข้าวจากเมื่อวานที่เราคุยกันนะคะ
ใช่เพราะว่าท่านอธิบดีกรมการข้าวท่านณัฐกิจของทิพย์นะลูกชาวนาจากจังหวัดตากอยู่แม่สอดบอกผมมาเป็นอธิบดีแล้วผมต้องช่วยเขาให้ได้
ที่เราจะส่งออกไปซาอุด้วย ต้องทำให้ได้เพราะว่าเข้าใจหัวอกชาวนามาตั้งแต่เล็ก
เข้าใจ
ๆ เลย
ไม่ใช่หัวอกชาวนานะตัวท่านเองพ่อแม่ท่าน
หัวอก ใช่เพราะว่าท่านก็เป็นลูกชาวนาไง
ที่ท่านเป็นลูกชาวนานะ
ก็เลยเข้าใจมากเป็นพิเศษ
คุยกับท่านเมื่อวานนี้ท่านตั้งใจมาก
ค่ะ
นะครับก็ขอให้ความตั้งใจดีของท่านเนี่ยนะครับทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนาดีขึ้นนะครับท่านส่งคลิปมาให้ครับทีมงานเอาคลิป
อืม
ของศูนย์การข้าว นะครับขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยนะครับเพราะว่า กรมการข้าวจะใช้ศูนย์การข้าวศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ยแหละเป็นตัวขับเคลื่อนสร้างเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพที่กรมการข้าวเขาพัฒนาขยายพันธุ์เอาไว้
ค่ะ
แล้วก็ส่งให้กับเกษตรกรผ่านศูนย์ข้าวชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนนี้จะเป็นศูนย์กลางอยู่ ในพื้นที่ปลูกข้าวทั่วประเทศ 5,300 ตำบล
ใช่ ตอนนี้มีอยู่
5,300 ตำบลที่ปลูกข้าวในประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทย 76 จังหวัดไม่นับกทมเนี่ยนะ
มี 5,000 กว่าตำบลที่ปลูกข้าว
ปลูกข้าวอยู่ 5,300 ตำบลแล้วเขาก็มีศูนย์ข้าวชุมชนอยู่แล้ว 2,200 แห่ง
2,000 ใช่ครึ่งหนึ่ง
นะครับแล้วศูนย์ข้าวตรงนี้จะเป็นตัวที่กระจายเมล็ดพันธุ์ไปให้กับพี่น้องเกษตรกร
ใช่ค่ะ
ได้เมล็ดพันธุ์ที่ดี
มีคุณภาพผลผลิตสูง
มีคุณภาพ แล้วก็ตรงกับความต้องการของ
ของตลาด
ตลาดและชาวนาที่จะปลูกด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในพื้นที่ตรงไหนท่านมีศูนย์ข้าวชุมชนท่านติดต่อเลยและถ้าศูนย์ข้าวชุมชนของท่านไม่รู้อยู่ไหนหรือท่านต้องการข้อมูลเนี่ยเข้า Facebook ของศูนย์ข้าวชุมชนเลยครับเข้า Facebook ศูนย์ข้าวชุมชนเข้า Facebook ของกรมการข้าว และท่านจะได้ข้อมูลนะครับและท่านจะถ้าต้องการพันธุ์ข้าวจะทำไงจะติดต่อที่ไหนเนี่ยไอเนี้ยจะเป็นศูนย์กลางอย่างดีเลยทีเดียว นะครับ
ก็รับลูกต่อมาจากเรื่องของเกษตรแปลงใหญ่ด้วยนะคะ ที่มีการรวมตัวของเกษตรกร
อย่าสู้แบบเดียวๆ
ให้มีอำนาจต่อรองอ่ะ
อย่าทำแบบเดียวๆอะแปลงเล็กๆมันไม่มีอำนาจต่อรอง
ถูกต้อง
จะซื้อปุ๋ยก็ต่างคนต่างซื้อซื้อยาก็ต่างคนต่างซื้อจะขายก็ต่างคนต่างขายถูกกดหมด
ก็ได้ราคาแพง เทคนิคต่างๆก็ต่างคนต่างคิด ถ้าเมื่อรวมตัวกันได้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยพลังก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น
รวมเป็นเกษตรแปลงใหญ่แล้วถ้าแล้งไปขอบ่อน้ำบาดาล
ใช่ อ่า
จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เห็นไหมคือทุกอย่างมันเข้าแผนหมดต้องเชื่อไม่เข้าแผนหมดนะ รวมกันแล้วเป็นนาแปลงใหญ่เกษตรกรตั้งแต่8ไร่ขึ้นไปพื้นที่กี่ไร่80ไร่300ไร่มากกว่า500ไร่และพื้นที่ของเราแห้งแล้งนะครับทำเรื่องขอ บ่อน้ำ นะครับจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับก็ได้น้ำ นะครับในขณะเดียวกันการรวมกันเป็นแปลงเกษตรแปลงใหญ่มีศูนย์ข้าวชุมชนนี้ก็จะมาช่วย
อืม
ทำอย่างนี้นะครับแล้วก็แนวโน้มที่เราจะขยายตลาดข้าวไปต่างประเทศอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยผมไปศึกษาดูนี่ปรากฏว่าน้องเอ บอกว่าซาอุต้องการข้าว30 ล้านตันในความต้องการบริโภคภายในประเทศของเขานะ
ค่ะ
แต่ถามว่าก็จะซื้อข้าวจากไหนล่ะ
ประเทศที่เขาส่งข้าวที่ซาอุมีใครบ้าง
ก็คืออินเดีย
เป็นหลัก
ปากีสถานบังกลาเทศเพราะว่าเขากินข้าวพันธุ์บาสมาติก
คือปลูกข้าวแบบเดียวกัน
ใช่เขากินข้าวพันธุ์นั้นเขาไม่ได้กินข้าวแบบข้าวหอม
ทานข้าวแบบเดียวกัน อือฮึ
ข้าวของไทยของไทยก็มีอยู่บ้างที่ส่งไปแต่ว่าพอไปดูเส้นสนกลในน้องเอครับมันมี
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเรามีข้าวแล้วเราจะคนซาอุกินข้าวแล้วเรามีข้าวแล้วเราจะส่งข้าวไปขายให้เขาได้ไม่ใช่
อ่า อ่า
หรือเขาคนซาอุต้องการข้าวพันธุ์บาสมาติกหรือต้องการข้าวหอมมะลิในประเทศไทยแล้วเรามีข้าวแล้วเราจะส่งไปขายเขาได้เลยก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่อีกเพราะว่าอะไร
ไปดูไส้ในเนี่ย
มันมีอะไรอยู่คะ
มันมีเรื่องของหนึ่งเขากินข้าวอะไร
คือความนิยมของเขาคืออะไร
หนึ่งเขากินข้าวอะไรและข้าวที่เขานิยมบริโภคเนี่ยเรามีไหม
ค่ะ อือฮึ
สองเขากินอย่างไร
อืม
กินข้าวอะไรกินข้าวอย่างไรเขาหุงข้าวอะไรยังไง
เหมือนเราอ่ะ อ่าฮะถ้าเป็นประเทศไทยเราหุงปกติธรรมดา
เพราะฉะนั้น ของเราเนี่ยเอาเฉพาะประเทศไทยเนี่ยให้คุณผู้ชมเห็นภาพเลยนะเดี๋ยวคืนนี้จะเล่าให้ฟังชัดๆเลย
ใช่ไหม
นะครับ คนไทยเนี่ย หุงข้าวโดยใช้หม้อหุงข้าว
ใช่ค่ะ
ล้างข้าวสารเสร็จ
ก็
ใส่น้ำ
ตวงน้ำใส่
กดไฟ แล้วก็สุกเอามากิน
กดหุง นะฮะ
อีกอันหนึ่งพี่น้องคนอีสานพี่น้องคนเหนือ
ก็เอาไปนึ่ง
เขานึ่งข้าวเหนียวใช่ไหม
ข้าวนึ่งข้าวนึ่งข้าวเหนียว
อันนั้นก็เป็นใช้วิธีไอน้ำถูกไหมสุกด้วยไอน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นั่นก็อีกวิธีหนึ่งนะให้ถามคนซาอุกินแบบไหนอ่ะไม่เป็นไม่เหมือนสองอย่างนี้นะ
ค่ะ ก็หม้อ อ้าวไม่ใช่หม้อหุงข้าวเหรอคะ
ใช่
เขาทำยังไงพี่ถนอม
นี่ไงเพราะงั้นเราจะขายข้าวเขาหนึ่งถามเขาก่อนว่าเขากินข้าวอะไร
ต้องรู้เขารู้เรา
สองแล้วพอเขามีข้าวแล้วเนี่ยเขาปรุงข้าวมากินด้วยวิธีไหน
เป็นวิธีไหนอืม ต้องไปเรียนรู้
คืนนี้ฟังชัดๆถนอมจัดให้
นะ
ไม่งั้นเรา
ติดตามได้
บอกว่าเฮ้ยเราจะปลูกข้าวไปส่งซาอุแล้วคุณรู้ยังว่าเขากินข้าวแบบไหนสายพันธุ์ไหน
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วเขาหุงข้าวอย่างไร นี่แต่ว่าถ้าเขาชวนมากินแบบเราเนี่ยนี่จะขายข้าวขายหม้อหุงข้าวให้เขาด้วยตานกยูง
<laughs> 3 ทุ่มตรงนะคะเจอกับพี่ถนอมได้
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องนี้นะครับแล้วก็อย่างที่คึกฤทธิ์ปราโมทเคยพูดไว้ว่าทุกชาวนาคือทุกของประเทศ
ค่ะ ของ ใช่แต่ว่าท่านนายกของเราบอกว่า ชาวนาคือครอบครัวของ
ครอบครัวชาวนาก็คือครอบครัวของรัฐบาล
ใช่ ใช่ เป็น